สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ Happy Valentine Day นะคะ วันนี้วันวาเลนไทน์เนาะค่ะ วันนี้เราก็จะเอาเค้กค่ะ เค้กป้องแป้งฟึบฟึบเป็นไง เค้กวันวาเลนไทน์พวงกุญแจเค้กวันวาเลนไทน์มาฝากกันเนาะค่ะ แต่อันนี้พาลองทำมันพาก็กลัวมันเล็กไปเพราะกลัวมันใหญ่ไปก็เลย ได้ไซส์นี้แต่พาอยากให้มันเล็กกว่านี้อีกสักหน่อยค่ะ เก๋ไหมคะ อือฮึมันจะเป็นแบบนี้ อือฮึ ค่ะ ตรงข้างหน้านี่เราตกแต่งได้ตามใจเราเลยนะคะ อุปกรณ์ไม่มีอะไรมากค่ะ แค่อยากจะบอกรักทุกคน <laughs> โอเค มาเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันดีกว่า ว่าเราต้องใช้อะไรยังไงบ้างเนาะ ค่ะ เขาก็จะมีพวงกุญแจนะคะ ที่เราต้องการจะใช้ค่ะ ก็แล้วแต่ว่าเราจะใช้กี่อันนะคะ แล้วก็จะมีพวกกระบองค่ะ จริงๆพาจะใช้ตัวที่มันทิ่มอย่างนี้ทั้งหมด3อันเลยด้วยซ้ำค่ะ โอเค กระบองค่ะ เอาไว้นวดแป้งให้มันแบนๆเนาะ ครีมค่ะ 2 อัน แม่แบบค่ะ รูปหัวใจค่ะ เดี๋ยวเรามาเขียนแม่แบบกันนะคะ แล้วก็ดินค่ะ ดินใช้ทั้งหมด3สีค่ะ มีสีขาว สีแดง แล้วก็สีชมพูค่ะ ชมพูอ่อนนะคะ 3สีนะคะ จริงๆแล้วพามีแบบอยู่แล้วค่ะ อันนี้ที่เราไว้ทอดไข่เนาะ แต่มันใหญ่ไปค่ะ เห็นปะพาต้องการให้มันเล็กลงค่ะพาก็เขียนขึ้นมา แต่ทีเนี้ยมันก็ยังใหญ่ไปอีกอ่ะ สำหรับพาก็คิดว่ามันยังใหญ่ไปอีกนะคะ เนี่ย ก็อยากให้มันเล็กลงมาอีกค่ะ งั้นเดี๋ยวเราลองมาเขียนแบบให้มันเล็กกว่านี้กันก่อนดีกว่าเนาะ แล้วค่อยทำกันค่ะ ค่ะ ตอนที่พาวาดอันนี้ขึ้นมาพาลากไปเลยมือเปล่านะ ไม่ได้วัดค่ะ อันนี้เราก็เลยลองมาวัดหน้ากว้างให้ดูสักหน่อยหนึ่งเนาะ ก็ประมาณ7ค่ะ7เล็กๆ 3 อันใหญ่ๆ นิ้วเซนติเมตรอ่ะฮะ งั้นเราเอาสัก2เอาสัก5แล้วกัน5เนาะ ให้มันเล็กลงมา5แล้วกันนะคะ เราก็หาปากกาดินสอมาเลยค่ะ จุดไว้ก่อนค่ะ เราจะเอาประมาณตรงนี้อ่ะฮะ กลางๆใช่ไหมคะ เราก็วัดขึ้นไปสักประมาณความสูง3 1 2 3 แบบนี้นะ แล้วก็ไปจุดข้างบนไว้ค่ะ อย่างนี้ โอเค จุดข้างบนไว้นะ เราก็หากึ่งกลางค่ะ เราจะเอา5ถูกไหมคะ ก็ตรงนี้ขีดนี้ของ3เราเอาไว้ตรงกลางค่ะ จุดซ้ายและจุดขวาเท่ากันไหม ประมาณนี้ หัวใจตรงนี้มันเป็นแหลมๆนะ มันจะตีโค้งตอนโค้งนั่นแหละ มันจะยากหน่อย เอาไม่ถนัดติดไม้กระบอง อือฮึโอเคได้ละ เล็กลงมาแล้วนะ หรือเปล่า นิดหนึ่ง ค่ะเราก็ตีขึ้นไปอีก3ค่ะ ไกลไปไหม อือฮึ ไม่ได้ สักสอง แล้วกัน <laughs> หนึ่ง <laughs> อะไรคะพี่พา ก็มันจุดมันทุกอันน่ะก็ดูก่อนดิอย่าเพิ่งทำแป๊บนึงเขาไม่เคยทำนะเนี่ย อันเนี้ยแหละโค้งไปเลย ใครมีวงเวียนไหมคะ โค้งอือฮึ นี่มันหัวใจหรือว่าอะไรพี่พามันไอติมปะเนี่ย ตีโค้งตีโค้งได้ยัง อือฮึ โอเคอ๋อเราก็จะเอาเมนตรงนี้เป็นหลักเห็นปะมีเส้นอยู่ตรงนั้นเห็นปะตรงนี้เราก็จะต้องแบบ slope หน่อยเนาะไม่แบบว่าแข็งทื่อมาก แบบนี้เลยค่ะ ได้แล้วได้แล้วได้แล้วเราก็หากรรไกรมากรรไกรเจ๊อยู่ไหนเอากรรไกรมาตัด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 เลยนะโอเค ก็ได้แล้วนะ แต่ลืมบอกไปว่าใครมีแบบแล้วอ่ะ ก็ใช้แบบของตัวเองเลยนะ อันนี้มันออกจะเบี้ยวๆหน่อยเห็นปะ เพราะว่าเราวาดเอาใช่ไหม สมมุติเรามีแบบมาตามหนังสือการ์ตูนอะไรเงี้ย มันจะเป๊ะมากกว่านะคะ ก็ควรจะทำ แต่ถ้าใครไม่มีเนี่ย วันนี้อยากทำ หาไม่เจออีแบบนั้นที่เคยเห็นก็ทำเลยนะคะ โอเค มา เราได้แบบแล้ว ต่อไปเราก็จะขึ้นดินกันเลยเนาะ ใช้สีไหนก่อนดี เราจะเริ่มทำกันนะ เราก็หาแป้งมาโรยๆเนี่ยค่ะ เพราะตอนที่ผ่าทำมันติดอีกนิดนึงเนาะ ค่ะ เราก็เอาสีชมพูก่อนเลยค่ะ ชมพู จริงๆพายอยากได้ชมพูอ่อนกว่านี้นะคะ แต่เดี๋ยวก็กลัวมองไม่เห็นอีก ชมพู สมมุติว่าเราต้องการเอาชมพูอ่อนแล้วกันเนาะ สมมุติด้วยนะ สมมุตินะคะ สมมุติ เราก็เอาสีขาวปนได้นะ ดูดิมันจะยอมปนไหม เอางั้นเลยเหรอ เป็นไงก็เห็นฝรั่งทำไง แต่อันนั้นเขาซื้อมาถูกปะ เราของไทยอ่ะ ไงล่ะ จะขึ้นไหม อ่อนไหมอ่อนไหม <laughs> ดีใจจบนะไม่เคยทำ อ้าวไม่เคยทำเนียนไหมล่ะ เนียนหรือเปล่า แป้งเราก็ใช้ได้นะดินเราก็ใช้ได้นะเนี่ย เฮ้ยอ่อนลงแล้วซอฟลงแล้วโอ้ย Papapha เก่งอ่ะ เป็นไงชมตัวเองด้วยรอบหน้าเดี๋ยวเขาจะสอนทำดินนี่นี้นะแป้งอันนี้กัน ถ้าใครมีอยู่แล้วก็ใช้อันนั้นได้ ได้ละสีชมพูอ่อนมันอาจจะไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่เห็นปะมันมีสีขาวๆจริงๆเขาต้องนวดให้มันเนียนๆ แล้วถ้ามันไม่พอทำไงล่ะเนี่ยฮะเพราะมันก็จะเป็นคนละชมพูอ่ะ อ่าฮะ โอเค ชมพูแล้วนะ ลืมปิดฝาเดี๋ยวมัน แข็งหมดปิดฝากันนะ อือฮึ มาค่ะ เราก็ทำเขาให้เป็นแบนๆค่ะอันนี้เราไม่ฟิกนะว่ามันจะได้สูงต่ำแค่ไหนค่ะ ไม่กระบองโอ้ยอันนี้มันไม่นิ่งอะ พลิกซ้ายพลิกขวาค่ะ แล้วก็บดตามความรู้สึก ไอ้นี้มันขยับอ่ะ อือหือ นี่เห็นไหมมันประมาณนี้อือหือ เราก็เอาแม่แบบเรามาเลยค่ะ เราลืมไปมันต้องมีคัตเตอร์ด้วยเดี๋ยวนะ ลืมพระเอกของงานนะคัตเตอร์กับเข็มหมุดค่ะต้องมีเข็มด้วยเนาะ เอาไว้ทำให้มันลุยๆค่ะ คัตเตอร์เนี่ย ถ้าเรามีแบบนี้ใช่ไหมเราก็ถอดเอาแต่ใบออกมาค่ะ เพราะว่า นี้เป็นสนิมหมดแล้วโดนน้ำเนาะ เพราะว่ายังไงเดี๋ยวลองดูนะ มันจะติดตรงนี้ค่ะ เพราะว่าเราต้องตัดกึบลงไปเลย อือฮึติดไหมดูสิ ใช่มันจะติดหน่อยๆค่ะ นี่ค่ะ กึบซ้ายกึบขวาก่อนนะ อ้าวแบบขยับ เจ๊ค่ะ เพราะฉะนั้นเราควรจะกดแบบให้มันเป๊ะๆนะ อือฮึ ได้แล้วเห็นปะ แล้วไงต่อ แล้วก็ค่อยๆย้ำๆจำๆเขาค่ะ เห็นชัดๆเลยนะว่าแบบมันไม่เท่ากันนะ อย่าร้องนะ ถ้ามันออกมาไม่สุด อือฮะ อือฮะเนี่ย อย่างน้อยมันก็ทำง่ายกว่าฟองน้ำนะตัวเองฟองน้ำยากมากเลยอะ ก็ค่อยๆค่อยๆจริงๆแล้วเขาจะมีมีดที่มันคมๆอันนั้นน่ะเห็นปะที่เป็นปลายแหลมๆอ่ะมันแพงเขาเลยไม่ได้ซื้อมานั้นน่ะ อยากได้มากเลยอ่ะ ได้แล้วได้แล้วหนึ่งอันเห็นปะ เฮ้ยหนึ่งอันได้แล้วเนี่ยมันจะเอาออกยากนิดหนึ่ง อย่างเงี้ย ไปโดนแป้งนี่นะ ได้แล้วหนึ่งอันเราจะใช้สีชมพู2อันค่ะ ทำอีกอันหนึ่งนะ ได้2อันแล้วนะต่อไปเราก็จะทำสีขาวอีก2อันค่ะลืมบอกไปถ้าใครมีกำลังซื้ออ่ะไปซื้อไอ้ที่แบบพิมพ์เนี้ยได้นะตามร้านเบเกอรี่อีกเหมือนกันที่มันจะเป็นเล็กใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเขามีให้ทุกไซส์เลยนะสำหรับรูปหัวใจเนี่ยหรือว่าร้าน60บาทพักก็เห็นว่ามีนะเป็นไซส์ๆอ่ะ เอาแบบนั้นก็ได้ถ้าใครมีกำลังนะก็ซื้อได้เลย มันจะง่ายกว่านะคะอย่างนี้มันออกจะยากนิดนึงแต่ก็เนาะประหยัดค่ะต่อไปเลยนะสีขาวอีก2อันไม่ต้องทำให้ดูก็ได้มั้งหรือไงดีให้ดูปะ โอเคได้อีก2อันแล้วนะเราก็จะใช้4อันนี้มาประกบกันค่ะ เราเอาสีขาวไว้ข้างล่างก่อนแล้วกันเนาะค่ะแล้วก็เอาสีชมพูประกบแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็สีขาวอีกค่ะ แล้วก็สีชมพูค่ะ อย่างนี้นะ เนี่ยค่ะถ้าสมมุติว่าเราทำแล้วมันยังไม่ค่อยติดกันอย่างนี้เห็นปะจริงๆอะแต่ละชั้นเวลาเราทำไปอะเราก็จะใช้ไม้กระบองเนี่ยค่ะกดเขาเข้าไปนิดนึงค่ะมันเบี้ยวๆนะมันไม่ได้เป๊ะนะคะ นี่อย่างนี้แล้วก็ใช้ไม้กระบองกดเขาเข้าไปค่ะ เขาก็จะค่อยๆติดนะแล้วก็ลำเลียงเขาแบบนี้ ค่ะอันนี้4ชั้นแล้วนะ เละทุ่มเพะนิดนึงก็สีแดงอีกชั้นหนึ่งค่ะหัวใจสีแดงอีก2อันเหมือนเดิมนะ ได้แล้วนะ2ดวงเนาะ หัวใจ2ดวงค่ะเราก็เอาที่เราปั้นไว้มาค่ะ นี่นะ ค่ะก็ประกบหน้าหลังค่ะซ้ายขวาหน้าหลังนะคะ กบข้างหลังก่อนนะคะแบบนี้ สวมเข้าไป ค่ะแล้วก็กดลงไปนิดนึงค่ะ โอเคเห็นไหมเป็นลูกกันเล็ก ต่อไปค่ะอีกชั้นหนึ่ง กดลงไปค่ะ ลื่นอะลื่นไม่เท่ากันเห็นปะ มัน ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> มันเล็กๆใหญ่ๆกว่ากันตอนทำเนาะค่ะนี่นะได้ทั้งหมด2 4 6 6ชั้นค่ะสีแดงจะใหญ่กว่านะที่พาทำโอเคไม่เป็นไรนะคะถึงมันจะไม่มาหมดขนาดนี้นะคะ หรือไงเป็นก็ได้มั้ง เอานะอันชิ้นที่2เองก็เป็นอย่างนี้แหละอ่ะต่อไปนะเราก็จะใช้สีขาวค่ะเอามา แบใหญ่ๆเลยเดี๋ยวทำให้ดูเลยเนาะ ค่ะแล้วก็ทำอย่างนี้นะคะให้สีขาวบางที่สุดค่ะเหมือนผ้าเลยอะค่ะ ซ้ายขวานะมือพาเปื้อนสีแดงเนาะสีขาวจะเป็นสีแดงแล้วไม่ฉันต้องการสีขาวล้วน บางที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะคะ บางค่ะบางทำไปเรื่อยๆนะคะ โอเคบางแล้วนะเกือบจะขาดแล้วของพาเนี่ยบางนิดเดียวนะคะ ค่ะเราก็จะเอามาคุมเค้กค่ะ เอาเค้กไว้นะ เราก็เอาสีขาวที่มันบางๆนี่ค่ะคุมเขาลงไปแบบนี้เลยค่ะ เห็นไหม เราก็จะตัดส่วนที่เกินออกมานะคะ ค่อยๆตัดค่ะ มือแดงนะคะ ใส่สีแดงเข้าไปอีกเมื่อกี้นี้ทำสีแดงใส่สีผสมอาหาร เลยเป็นเยี่ยงนี้นะคะ นะคะทุกคน ก็มันไม่คมอะค่ะมีดอะค่ะมันก็เลยเป็นได้แค่นี้นะคะ ค่ะ แล้วก็หยิบเขาขึ้นมาค่ะ แบบนี้นะคะ เราก็จะพับข้างล่างมันก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เห็นปะ แล้วก็ตามนั้นเลยค่ะพับเขาลงไปค่ะ ดึงเขาเข้าไปค่ะ แบบนี้ อันนี้มันไอ้นี่ไปอ่ะมันเยอะไปอ่ะตัดออกนะ จะเป็นก้อน อันนี้เห็นนะ ว่าเราจะไปเขียนแบบเอาหัวใจลูกเล็กมาตกแต่งตรงนี้อีกก็ได้นะคะ เริ่มเป็นเค้กอย่าง <laughs> น่ารักอ่ะมุ้งมิ้งก็เอาสีชมพูมาจุดๆหน่อยไหม นะ อันนี้ทำตามความรู้สึกเลยนะ ไม่ได้คิดไว้ด้วย อันนู้นก็ทำไปเรื่อยๆเหมือนกัน ก็คือไม่ต้องเหมือนเป๊ะนะ เป็นตามจินตนาการของเราเลย อันนี้ลูกมันอาจจะใหญ่ไปหน่อยนะคะ เพราะว่า มันใหญ่ตามคนปั้น ของหนูอาจจะลูกเล็กๆกัน เพราะว่าคนปั้นตัวไม่ใหญ่ อะไรอย่างนี้ <laughs> เกี่ยวไหม ไม่เกี่ยว เริ่มเล็กลง เพราะว่าดินหมด ไม่เกี่ยวอะไรกับว่ามันอาร์ตไม่อาร์ตเลยนะ <laughs> เพราะว่านั้น จริงๆแล้วพายอยากจะให้เขาเซตตัวอีกสักนิดนึงนะ แล้วเราค่อยตัด แต่อันนี้ไม่จริงไง เราก็จะตัดเขาเลย ไม่สนโลกด้วย มีดอะมันต้องคมๆมากๆเลยนะ ทีนี้เราทำไงดีอะมันตัดไม่ได้อะเราต้องหามีดคมๆมาแล้วกัน ก็ตามนั้น มาลองตัดดู เล็งก่อนนะ จะเอามุมไหน พายอยากจะให้มันซัก กินอันนี้ไปด้วยดีไหม อย่างนี้แล้วกัน อย่างนี้ เอาเลยแล้วกัน อย่างนี้ อย่างนี้ ค่ะ ตัดลงไปนะคะ แล้วก็อีกข้างหนึ่งค่ะ มันเบี้ยวเลยเห็นปะ แบบนี้ค่ะ นี่คำไม่ใหญ่มากนะ ไม่เหมือนอันที่แล้วค่ะ Happy Valentine Day ค่ะ Happy Birthday to you ใครเกิดวันนี้เขาโชคดีเลยเนาะ ดูดี เป็นไง เป็นชั้นๆบอ ทีนี้ โอเค สวยไหม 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 นี่ มันก็จะเป็นรุ่ยๆอยู่แล้ว เราก็เอาอันนี้มาแต่งหน่อย เข็มหมุดเรานะ ถ้ามันยังไม่นี่ เราก็จิ้ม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 ค่ะ ให้เขาเป็นเหมือนรอยกัดอ่ะ อ่ะฮะ แบบนี้ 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 แค่นั้นเอง จิ้มจิ้มไปทุกอันเลยนะ ไปจิ้มจิ้มแล้วนะ มันก็จะเป็นแบบนี้อ่ะฮะ ก็ไม่ค่อยเป๊ะเท่าไหร่หรอก ก็เดี๋ยวเรามาใส่กันเลยแล้วกัน อันนี้เราต้องวัดก่อนนะ ว่ามันยาวไปหรือเปล่า อย่างนี้เห็นปะ พาทิ่มเข้าไปตรงๆ เห็นปะ มันยาวไปค่ะ แล้วก็ตัดออกนิดหน่อยค่ะ หรือว่าถ้ามันไม่ยาวไปเราก็ใส่เลย อันนู้นมันไม่ต้องตัดนะ เพราะว่าอันนู้นมันพอดีเลย ตัดออกนิดหน่อยค่ะ นี่ค่ะ ตัดออกนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เสียบเขาไปตรงกลางเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ชิ้นหนึ่งนะคะ ต่อไปเราก็เอาอันนี้ เสียบเข้าไปตรงนี้ค่ะ ตรงกลางๆเหมือนกันนะ อีกอันหนึ่งเสียบเข้าไปบนหัวค่ะ แบบนี้นะคะ ได้ทั้งหมดแล้วนะ เราก็จะเริ่มมาใส่โซ่กันค่ะ อุ๊ย เดี๋ยวนะ มันไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ เนื้อที่เริ่มแคบลง แถวนี้มีของเต็มไปหมด อันนี้ไม่เอานะคะ เอาโซ่นี้เลย มันจะใส่ยากหน่อยนะ ให้คุณพ่อช่วยใส่ก่อนก็ได้นะคะ ใส่ไม่ได้ใส่ยากมาก ตอนที่ Papapha ใส่ตอนนั้นก็ปั้มกับมันต้องนาน สองนาน ปั้มนานมากเลย กว่าจะใส่ได้ อ้าว ไม่ได้ใส่กันง่ายๆนะคะ อ่ะ สมมุติว่าใส่เสร็จแล้ว ฮะ อะไรนะ ก็เนาะ เดี๋ยวมันจะช้าไปไง สมมุติว่าใส่เสร็จแล้ว ไม่อยากเห็นพี่บาใส่ยากอ่ะ คุณพ่อขา เรียกพ่ออีกแล้ว มาทำให้หน่อยค่ะ ถ้ามันใส่ยากเราทำไมไม่เอามันออกมาล่ะคะ จริงไหมคะ จริงค่ะ เราควรจะเอามันออกมาก่อนนะคะ อันนี้นะคะ รีภาพกลับไปค่ะ เพราะว่ามันไม่มีห่วงนะคะ อันนี้มันก็เลย อยู่ตัวคนเดียว <laughs> มันไม่มีห่วงไง เค้กฉันเละหมดแล้วเนี่ย เพราะเธอคนเดียว ใส่เข้าไปค่ะ แบบนี้ ได้ละ เดี๋ยวพอได้อยู่ ก็เสียบเข้าไปเลยค่ะ ไม่ทำนี้ตั้งแต่แรก ก็แค่นั้นน่ะ ด่านต่อไปค่ะ ด่านนี้ใส่อันนี้นะคะ เย่ได้แล้วได้แล้วได้แล้วอู้ดีใจเหมือนถูกหวย ค่ะใส่อันต่อไปเลยนะ อันนี้คือห่วงนี้ไม่ใส่ตรงนี้นะคะเนี่ยถ้ามันมีห่วงตรงกลางเนี้ยอันเนี้ยมันจะใส่ง่ายนะคะ แต่อันนู้นมันจำเป็นที่จะไม่มีเพื่อให้มันดูเป็นแบบว่าโล้นๆเพียวๆอาร์ตๆนะคะ โอ้ย ไปงับเค้กฉันแล้วครีมเนี่ย เสร็จแล้ว ครีมฉันเละ พาไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนมันแห้งอีกทีหนึ่งนะคะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะดูไม่ทันวันวาเลนไทน์นี้เนาะ ค่ะเป็นแบบนี้นะคะ ชึบชึบชึบมันอาร์ตมากเลยมันใช่อะพี่ปา ดูอีกอันหนึ่งก่อนอันนี้ก็ทำวันนี้เองนะมันก็ออกจะใกล้จะแห้งแล้วค่ะ ชึบชึบอันนี้อันเล็กอันใหญ่กว่ากันเนาะนี่ออกจะแตกๆนิดนึงรีบทำมากเลยค่ะ อันนี้สวยอันนี้ตั้งใจทำมากกว่าอันนั้นรีบกลัวจะมารีวิวไม่ทันโอเคคลิปนี้ Papapha ไปก่อนนะคะวันวาเลนไทน์นี้บอกรักพ่อแม่ด้วยนะคะ อย่ามัวแต่รักตัวเอง <laughs> ไม่ใช่เขารักตัวเองนะชุบจุ๊บอย่างนี้ไงรักตัวเองโอเค Papapha ไปก่อนรักทุกคนนะ I love you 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 I love you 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 บายบายจุ๊บจุ๊บทุกคนค่ะจุ๊บจุ๊บหัวเหม่งด้วย บายบายครับ